โรส ไม่เป็นไรนะโรส ไม่ต้องร้องนะลูก อีธาน อีธาน มาเร็วอีธาน เร็วสิอีธานตื่นสิ โอ้ไม่ เรสอีธาน นายทำได้จบเรื่องแล้วฉันว่าระหว่างเราก็จบเรื่องเหมือนกัน อีธาน พวกเราต้องไปแล้ว เดินต่อไปนะอีธานถ้าฉันกดระเบิดทั้งหมู่บ้านนี้จะหายไป มองฉันสิตอนฉันกดระเบิดเราอยู่ใกล้ไม่ได้นะ ไอ้เวนเอ้ยมีอารอนนายอยู่นะเธอยังรอดอะได้ยินไหม เธอยังอยู่ มีอา ผมขอโทษจริงๆผมรักคุณนะ ปกป้องโรสด้วย
เฮ้ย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 
นายก็ไปบอกเธอเองสิ มาเร็วมันไม่ได้อยู่ไกลมาก ดูแลเธอด้วยนะ สอนเธอให้แข็งแกร่ง เวนเอ้ย ลาก่อนโรสแมรี่ อีธาน